สวัสดีครับคอบอลทุกท่านเรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาว่ามีคู่ไหนเป็นยังไงกันบ้าง และผลฟุตบอล เอ เอฟ เอฟอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหรือมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสอง คู่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทีมชาติลาวเปิดบ้านแพ้กับทีมชาติสิงคโปร์ไป ศูนย์ประตูต่อสอง และเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติเวียดนามเปิดบ้านเอาชนะมาเลเซียไปได้ สามประตูต่อศูนย์ สรุปตารางของกลุ่ม บี เวียดนามนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มแข่งสองนัดมีหกคะแนนเท่ากับมาเลเซียและสิงคโปร์แต่มาเลเซียแข่งมากกว่าเพื่อนหนึ่งนัด ส่วนเมียนมาและลาวยังไม่มีคะแนนอยู่อันดับบ๊วยของกลุ่ม ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีเชลซีเอาชนะบอร์นมัธไปได้สองประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูจากไคฮาแวร์ตซ์นาทีที่สิบหกและเมสันเมาท์นาทีที่ยี่สิบสี่ คู่เวลาสามนาฬิกาแมนยูเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้สามประตูต่อศูนย์ โดยได้ประตูจากมาคัสแลมฟอร์ดนาทีที่สิบเก้า อองโตนี่มาซิยาลนาทีที่ยี่สิบสองและเฟสนาทีที่แปดสิบเจ็ด สรุปตารางคะแนนอันดับหนึ่งอาร์เซนอลมีสี่สิบคะแนนอันดับสองนิวคาสเซิลมีสามสิบสามคะแนนอันดับสามแมนซิตี้มีสามสิบสองคะแนนอันดับสี่สเปอร์มีสามสิบคะแนนอันดับห้าแมนยูมียี่สิบเก้าคะแนนและอันดับหกลิเวอร์พูลมียี่สิบห้าคะแนน โซนท้ายตารางอันดับสิบเจ็ดเอเวอร์ตันมีสิบสี่คะแนนอันดับสิบแปดวูฟแฮมตันมีสิบสามคะแนนอันดับสิบเก้านอตติงแฮมฟอเรสต์มีสิบสามคะแนนและอันดับที่ยี่สิบเซาท์แฮมตันมีสิบสองคะแนนสรุปดาวซัลโวล่าสุดอันดับหนึ่งเอริงฮาแลนด์ยิงไปสิบแปดประตูอันดับสองแฮร์รี่เคนสิบสองประตูอันดับสามอีวานโทนี่สิบประตูอันดับสี่โรดริโกโมมิโนยิงไปเก้าประตูเท่ากับอเล็กซานดรามิโตวิชของฟูแล่ม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ